มีแนวทางมาฝากกันประมาณนี้นะครับดูกันเอาเด้ออาจารย์ไม่พูดอะไรเลย ดูกันเอานะครับ คนไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามสำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ ให้อาจารย์ด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็รัฐบาลไทย จะ ออกแล้วนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะรัฐบาลไทยนี่ ใครจะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งกับรัฐบาลไทย วันนี้ก็มีนอยมาฝาก เข้ามาแล้วก็ฝากกด ไลค์คนไหนยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับนะ
ปลาบู่ทอง ตอน
ไม่มีใครทักทายเลยเหรอครับวันนี้ มาแล้วก็ไงหายไปเลย <laughs> ไม่มีคนดูเลยอ่ะ ไม่มีคนเข้ามาดูเลยว้า เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะรู้ ผลแล้วว่า พรุ่งนี้คำนวณ หน่อยจะได้เลขอะไรเด่น ส่วนใหญ่มันก็มารัฐบาลไทยด้วยนะ คำนวณเลขเด่นออกมาเนี่ย วันวันงวดที่ผ่านมาคำนวณเด่นสุดคือเลขสี่มารัฐบาลไทยเลยสี่แปดล่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดู วันนี้ถ้านอยครบแล้วก็ ผลประกาศออกครบหมดปั๊บเดี๋ยวมาคำนวณดูว่าพรุ่งนี้จะได้อะไรเด่น หน่อย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คนไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา สรุปให้รัฐบาลไทยก็ น่าจะเป็นประมาณ โอ้พรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มีงาน พรุ่งนี้มีงาน น่าจะเป็นเย็นๆนี้แหละเย็นๆนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ติดภารกิจต้อง ไปทำงาน ต้องเตรียม คนไปทำงานแล้วครับมีงานแล้วโอ้ยว่างมาสองปีไม่มีงานก่อสร้างเลย ไม่มีงานก่อสร้างเลยเพิ่งจะได้งานนี่แหละ เพิ่งจะได้งานบ้านหลังเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก เขามีงบประมาณอยู่ อ่าประมาณห้าแสน ห้าแสน บ้านหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่เจ็ดคูณเจ็ด เป็นทรงโมเดิร์น เจ็ดคูณกว้างเจ็ดยาวลึกเจ็ดมีห้องครัว มีห้องครัวเป็นทรงโมเดิร์นไม่ได้เป็นหลังคาซีแพคมันก็ พอไปพอมาพอทำได้ดีกว่าว่างไม่มีงานทำมาสองปีแล้วเด็ก สองปีแล้วตั้งแต่ทำงานให้หลานสาวจะสัวปึงหงีเฮียงคุณนายจอยเขา น่าจะสองปีแล้วมั้งไม่มีงานเลย ไม่มีงานจริงๆยอมรับเลยไม่มีงานช่วงนี้ เศรษฐกิจก่อสร้างซบเซามากร้านวัสดุก่อสร้างต่างๆโทรมาถามตลอดเลย บอกช่างประกอบมีงานมีงานอย่าลืมนะตัวนู้นลดสินค้าตัวนี้ลดตัวนั้นลดเยอะแยะมากมายเลยแต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นส่วนที่เราไม่ค่อยได้ใช้ซีลายเส้นละเท่านั้นเท่านี้แผ่นฝ้าลดเหลือราคาอย่างงุ้นอย่างนี้ อืมเพราะว่าขายไม่ออก เศรษฐกิจไม่ดี งานก่อสร้างก็ เงียบ ไม่ค่อยมีกัน เมื่อก่อนผมทำงานผมไม่เคยวิ่งหางานเลยนะมีแต่งานเข้ามาลูกค้าบอกปากต่อปากงานปีหนึ่งปีหนึ่งนี่แทบแทบไม่ได้หยุด เดี๋ยวนี้โอ้โหปีละงานสองงานยัง หายากเลยส่วนใหญ่ก็จะมีโทรมา ใส่ประตูสามสามบานอย่างเงี้ยคิดบานละเท่าไหร่อะไรอย่างโอ้มันไปไม่คุ้มค่าน้ำมันรถดอกแกเอ้ยงานซ้ำนั่น มันไม่ใช่ว่าเลือกงานนะเมื่อก่อนนี่กระเบื้องแผ่นเดียวก็ไปเปลี่ยนให้เขา ทีนี้พออะไรมันก็ขึ้นทุกอย่างแล้วค่าแรงช่างทุกวันนี้วันละหกร้อยบาท ค่าแรงช่างนะปูกระเบื้องปูกระเบื้องได้ก่ออิฐฉาบปูนจับเสียมเป็นเนี่ยวันหนึ่งหกร้อยบาท ค่าแรงช่าง แล้วสมัยทุกวันเนี่ย ช่างเนี่ย คนงานใครที่เป็นผู้ เจ้าของกิจการเนี่ยใครเป็นใครเป็นผู้รับเหมาอย่างเงี้ย ต้องหาให้ลูกน้องทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ฉากตลับเมตรค้อนยังต้องซื้อให้มันเลยสมัยผมเป็นลูกจ้างไม่มีหรอก ต้องหาเองครับ บอกเป็นช่างปูนช่างปูนอ่ะมันต้องมีเกียงแหลมตลับเมตรลูกดิ่งสามเหลี่ยมพวกนี้มีหมดแหละเกียง โอ้ยสารพัด แต่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ไม่เหมือนกันเครื่องมือต้องซื้อยัดให้ใส่มือทุกอย่างยันตลับเมตร ทุกวันนี้ค่าแรงก็แพง น้ำก็ต้องแบกไปให้กินสมัยผมนี่ ไม่ได้น้ำต้องหาไปกินเองเท่าแก่เขาไม่หาให้หรอก ใครไม่หาก็อดน่ะบอกเลยสมัยนี้ยาก ค่าแรงแพงด้วย ช่างเก่งๆวันหนึ่ง หกร้อยเจ็ดร้อยเผลอๆเล่นตัวอีกงานตรงอื่นเขาตามไป ไปซับเหมาได้ก็ไปเหมากัน บางที อ่าบางคนก็ พอเรียนรู้พอจะทำงานเชื่อมงานอะไรได้ก็ไปหารับงานเชื่อมกัน แล้วเดี๋ยวนี้สมัยก่อนช่างเชื่อมจะหายาก สมัยนี้โอ้ยมันเกิดขึ้นมาใหม่ๆมันจับตู้เชื่อมเป็นเลยเพราะอะไรเพราะว่าตู้เชื่อมสมัยใหม่เนี่ย <coughs> มันเป็นเชื่อม ลักษณะไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ใช้ทูบ ทีนี้การไม่ใช่ทูบเนี่ย ความ อันตรายมันเกิดน้อยไงแต่ว่าถ้าใช้ทูบเนี่ยมันจะมีแสงมีควันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เจ็บตาอืมแต่สมัยนี้ไม่ต้องเลยครับเชื่อมเป็นแบบอาร์กอนเชื่อมเป็นแบบแท็ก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 สบายเลยมันไม่ต้องนั่นใครก็ทำได้ ถึงเวลา เอาวางมือให้เป็นระยะของมันนี่เดินปื๊ดออกมาเป็นเกล็ดปลาสวยเลยทุกวันนี้สมัยก่อนไม่ได้หรอกครับทำโอ้ยากกว่าจะเรียนรู้ได้แต่ละอย่าง สมัยผมฝึกงานไปเป็นลูกจ้างเขาเริ่มจะเป็นผู้รับเหมานี่ เริ่มจะเป็นช่างเริ่มจะอะไรโอ้ยสมัยก่อนต้องซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้เขากินนะเขาจึงจะสอนวิชาสมัยนี้สอนมันจนมันยังไม่เอาเลย ยาก ทุกวันนี้ อืมเป็นลูกพี่โอ้ลำบากน้ำท่าก็ต้องหาให้มันกินบางทีเราออกไปซื้อของอ่ะ ลูกน้องน้ำแข็งสิบบาทยังไม่กล้าซื้อเลยแล้วบางทีลืมซื้อไปเนาะไปจอดซื้อของแต่มึงก็ไม่ซื้อน้ำแข็งกันอ่ะแต่ปั๊บพอไปถึงลูกพี่ ขากลับมาซื้อน้ำแข็งติดมือมาด้วยนะครับโอ้โหชิบหายบางวันกูวิ่งจนน้ำแต่ข้าวแทบไม่ได้กินนะบางทีโอ้มึงก็ ออกไปซื้อกันก็ได้มั้งร้านค้าใกล้ๆน้ำแข็งสิบบาทยังโทรให้เราซื้อติดมือมาบางทีโอ้ยังยากทุกวัน ค่าแรงก็สูง อืมแล้วค่าวัสดุก่อสร้างทุกวันนี้ขึ้นสูงมาก ปิดเลยเมื่อก่อนตอนผมทำปูนซีเมนต์ อ่าปูนตา อ่าตาเสือตาอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนมันจะมีตาเสือเนาะ เอ่อปูนเสือปูนพวกนกพวกอะไรพวกนี้ยังไม่มีหรอกสมัยก่อน ปูนตาเสือตาช้างถุงหนึ่งสี่สิบห้าบาท สมัยทุกวันนี้ปอร์ตแลนด์ถุงหนึ่งล่อเข้าไปเจ็ดสิบแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบร้อยร้อยแปดสิบบาทปูนนกเขียวธรรมดาทั่วไปถุงละร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบโอ้โหพุ่งทะยาน เมื่อสามปีที่ผ่านมายังอยู่ถุงละเก้าสิบกว่าบาทอยู่เลยตอนนี้ไม่ได้แล้วครับขึ้นมาอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ขึ้นมาเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะว่าได้ขึ้นมาราคา ค่อนข้างจะยากเอาดูกันเอานะครับเนาะ เออก็ใช้เวลามาพอสมควรอยากให้มีการมองเห็นเยอะๆนะครับ ก็เลย สวัสดีครับทักทายเอ่อเลวดี <laughs> ทักทายเข้ามา อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามอาจารย์ด้วยเด้อกดติดตามจะได้ อ่าเห็นเดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์รัฐบาลไทยเลยลองทำนอยดูก่อนว่านอยทั้งหมดอะไรจะเด่น ส่วนใหญ่ผมทำมาเนี่ย พอนอยเด่นปั๊บเนี่ยมันจะมารัฐบาลไทยเกือบทุกวันเลยนะมันจะเด่นสามตัวนะมารัฐบาลไทยหนึ่งตัวทุกทุกครั้งเลย ทุกทุกงวดด้วยอันนี้พูดจริงๆเลยนะผมสังเกตดูตั้งแต่ผมทำนอยมาก็ประมาณสี่ปีนี่แหละ ผมทำนอยมาประมาณสี่ปีสมัยก่อนตอนอยู่สุรินทร์ทีวีเห็นลุงนิรนามกับช่างตูนเขาคุยแต่เรื่องนอยนอยกันโอ้ยทำนอยถูกอย่างงู้นอย่างนี้ทำไม่เป็นนะเราไม่รู้เนาะ ผมก็ไป search หาใน Google มันทำยังไงมันก็เหมือนทำทำสูตรเหมือนรัฐบาลไทยแหละแต่ว่าอยู่ว่าอยู่ที่ว่าสูตรไหนจะเดินไม่เดิน ก็ทำสูตรคล้ายกันกับรัฐรัฐบาลไทยอ่ะวิธีการคิดของใครของมันเนาะมันใช้วิธีการคิดระเบียบการระบบการคิดของใครของมันแล้วแต่ใครจะใช้วิธีไหนคิดออกมา สูตรสูตรการคำนวณ เสร็จแล้วผมก็ไป search ใน Google ก็ลองเอามาสักยี่สิบงวดที่ผ่านมายี่สิบวันที่ผ่านมาย้อนหลัง ก็ลองมาทำดูเอ้ยมันก็เดินนี่หว่ามันก็เข้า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 ก็เลยลองหันมาทำดู จากเมื่อก่อนมี เอฟ ซี ส่วนตัวติดตามเริ่มมาติดตามแนวทางกัน มีคนติดตามอยู่ประมาณ เกือบร้อยนะ เกือบร้อยคนเดี๋ยวนี้ไม่เหลือเหลือไม่กี่คนตอนนี้เหลือไม่กี่คน เหลือยี่สิบยี่สิบบางทีก็ทำเล่นๆไปงั้นแหละอืมทำเล่นๆพอได้ไลค์ได้อะไรไปพอเสียดายช่องช่องมันทำจน มันสามารถอ่าขึ้น feed เป็น creator แล้วก็เลยต้องทำไปนะประมาณนี้ อืม อย่างของคุณพระสุดนี่พระสุคุณพระสุดนี่เขาจะอายุเดียวรุ่นปีเดียวกับผมนะคนพศสิบสามเหมือนกัน เขาก็ทำช่องแกรู้สึกว่าแกจะไปทำอะไรละเมิดละเมิดปั๊บ ห้องปิวเลยแกก็สร้างห้องขึ้นมาใหม่เดี๋ยวแกจะสร้างห้องสำรองแกยื่นอุทธรณ์ไปแล้วไม่ผ่าน แกก็ทำห้องใหม่ขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง เออห้องสไตล์บายพระสุดเดี๋ยวแกก็จะทำช่องมาขึ้นมาใหม่อีกแต่ก็ไม่เคยได้คุยกันนะไม่เคยได้คุยกันนะผมดูแกไลฟ์ ตั้งแต่ผมน่ะคำนวณรัฐบาลไทยฝึกคำนวณรัฐบาลไทยมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบหก เป็นปีที่สิบหกน้อยนี่น่าจะเป็นปีนี้เป็นปีที่สี่ที่ห้าเป็นน่าจะเป็นปีที่ห้า แต่ว่าลาวเพิ่งมา หลังๆนี่หรอกเห็นก็ทำกันก็เลยไปทำดูนะส่วนใหญ่ก็จะไปดูของคนอื่นแต่ว่าก็ไม่มีมีเข้ามีหลุดกันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาเหมือนรัฐบาลไทยแหละเนาะ ยิ่งรัฐบาลไทยทุกวันนี้ ก็ไม่ใช่เล่นง่ายๆเล่นยากเนาะเปลี่ยนตัวหนึ่งออกเปลี่ยนตัวหนึ่งชักตัวหนึ่งเข้าชักตัวหนึ่งออกอยู่นั่นแหละเออเอาออกซ้ำมาซ้ำไป อืมทีนี้ซื้อสลากก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรเลย ขนาดตัวผมคิดเองผมยังซื้อไม่ถูก <laughs> ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนั่นแหละถึงบอกว่าเป็นแค่แนวทางอยู่ที่สูตรจะเดินไม่เดินนะ ผมเคย สร้างสถิติในช่องของคุณโจสุรินทร์ทีวีไว้เข้าติดต่อกันรัฐบาลไทยยี่สิบเจ็ดงวดแต่เลขมันก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะนะประมาณสิบเจ็ด สิบแปดตัวเข้าถึงยี่สิบเจ็ดงวดติดยี่สิบเจ็ดงวดติดเลยนะไม่ได้ทิ้งช่วงยี่สิบเจ็ดงวดติดอืม ก็หลังจากนั้นมาก็ออกมาทำช่องเองดูซิว่ามันเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าช่างก็เหมือนกับที่เราบอกแหละอ่าทะเลมันก็มีคลื่นลูกใหม่มาเรื่อยๆเนาะ มีคลื่นลูกใหม่นักคำนวณต่างๆนี่ผมจะบอกนะคำนวณแรกๆโอ้โหแม่นนะผมจะบอกให้เลยนะ พอคำนวณนานๆปั๊บเนี่ยไม่ใช่สูตรไม่เดินนะสูตรเดินนะแต่ว่า อ่าการเป็นนักคำนวณเนี่ย พอสูตรเดินเดินแล้วแหละแต่ว่าดีแล้วได้สูตรดีแล้วแต่ว่าเดินเจ็ดงวดแปดงวดมันจะหลุดครั้งนึงหรือว่าสิบกว่างวดมันจะหลุดครั้งนึงแล้วกลับมาเดินต่อทีนี้พอมันหลุดปั๊บก็พยายามไปคิดค้นหาสูตรใหม่เข้ามา แล้วทดสอบใช้สูตรก็ประมาณสิบงวดอะไรประมาณเนี้ย ทดสอบใช้สูตรประมาณสิบงวดเอ้ยมันเดินดีก็เลยมาเปลี่ยนมามาใช้สูตรใหม่เนี่ยคือการข้อผิดพลาดมันจะเกิดจาก เราเราเราโดยเราคิดค้นสูตรใหม่ๆไปเรื่อยๆ พอคิดค้นสูตรใหม่ๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสเปะสปาไปเลยสเปะสปาไปเลยว่างานไหนเอ่อไอสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นโอ้โหยากเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วสูตรที่มันเดินดีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีสูตรไหนเดินตลอดชีพมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมชาติของสูตร ของของสูตรคำนวณ นะครับแต่อยู่ที่ว่าสูตรนั้นจะเดินจะเดินจะเดินกี่งวด ผมเนี่ยผมทดสอบเป็นสิบปีนะสองร้อยสี่สิบงวดนะอย่างสมมติว่าคิดขึ้นไปเนี่ยเราเริ่มต้นจากงวดนี้เราก็คิดขึ้นไปถอยหลังไปอ่ะถอยหลังไปปีเก่าๆเก่าๆ สองร้อยสี่สิบงวดถ้าสมมุติว่าเดินเจ็ดงวดแปดงวดแล้วหลุดสามงวดอย่างเงี้ยทิ้งต้องกลับมานั่งเริ่มต้นคิดใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเริ่มต้นคิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่หาใหม่หาใหม่หาใหม่ไปเรื่อย กว่าจะได้มาในแต่ละสูตรที่เรียกว่าใช้ได้ตลอดชีพใช้ได้ตลอดชีพแต่ไม่ได้เข้าตลอดชีพมาแน่มีติดมาแน่นอนหนึ่งตัว เออสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ผมผมว่ามีเก้านะผมผมว่ามีเก้าผม ผมคิดว่ามีเก้ามีเก้ามีห้าแหละนะมีเก้ามีห้ามีสองเนี่ยจะต้องติดหนึ่งตัวไม่บนก็ล่างนะ หรือจะมาด้วยกันทั้งสามตัวเลยมาออกเก้าสองห้าหรือเปล่าไม่รู้ เออ แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่นะ เพราะมันมีเลขตัดเลขตัดแล้วมันมีอยู่สองห้าสองห้าเก้าห้าก็มีนะสองห้าเก้าห้าแต่ถ้าดูแล้วถ้ามัน ถ้ามันอ่านั่นก็เล่นเลขที่เขาอั้นประจำเมื่อปีเมื่อชาติเลยเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยศูนย์เก้าเจ็ดเลขประจำเลขคู่บัดดี้เขาเคยออกเนาะ อ้าวใช้เวลามาพอสมมาพอควรแล้วสิบสี่สิบห้านาทีแล้ว เมื่อวานนี้วางกล้องไว้ให้คนดูหลับ หลับเลยผมเออเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะประมาณสัก หลังจากนอยออก น่าจะน่าจะสองทุ่มแต่ผมจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งจะมาไลฟ์ว่าได้แนวทางนอยเด่นอะไรเดี๋ยวจะไปตัดจากรัฐบาลไทยดูด้วย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยล่ำลากันไปสวัสดีครับ